กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในดาววันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองขออภัยนะที่มาทำคลิปนี้ช้าเนื่องจากมีงานลูกค้าที่จะต้องทำเยอะแยะเลยนะครับผมและนี่ก็คือหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยป้ายยามาว่าแทโอนะครับผมตัวละครที่ต้องมีติด ID แม่งโคตรที่จะหล่อเท่เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มกันเนาะแล้วก็เคสที่มีเนี่ยก็คือเก็บหอมรอมริบของสายฟรีนะยังไม่ได้เติมสักบาทเลยก็รอเติมที่ไทยอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วก็นะครับผมอันนี้ผมชอบมากเลยนะนั่นก็คือเห็นไหมมีอยู่76ครั้งแล้วทั้งที่ผมยังไม่ได้สุ่มนั่นหมายความว่ามันมีการโยกย้ายจากตู้ที่แล้วมาตู้นี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมก็สามารถเก็บ rate การันตีได้ด้วยนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะตอนแรกคิดว่ามันน่าจะมีการ reset ซะอีก <laughs> โอเคนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้เทโอมาหรือเปล่าขอแค่0ดาวเนี่ยเอ้ยไม่เขาไม่เรียกว่า0ดาวเรียกว่า0ดาวได้ไหมได้แค่ตัวละครเดียวอ่ะจะสามารถนำมาเล่นได้หรือเปล่าดังนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแม่งโคตรอยากได้แล้วก็เอาไปเล่น PVP แล้วมานะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า กดไปสัก10ใบแรกครับมีการใช้200เพชรจังหวะนี้น้องหนูหยิบขึ้นมาแล้วเป็นไงขอแบบเป็นสีรุ้งได้ไหมฮึบตัวเดียวเลยถ้าเกิดว่ามันหลุดมันจะได้แบบมีการันตีให้อะนะฮึบปึ๊บโอเคแตกอันนี้แตกเลย <laughs> อันนี้แตกของแท้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเกลือนะครับผมแล้วก็ไปกันต่อครับ ที่20ใบสายฟรีอย่างเรามันต้องได้จับเทโอหน่อยหรอวะโอ้โหแต่20ใบที่2ครับอีก56ครั้งการันตีเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับผมเอาอย่าหลุดเลทแล้วกันปึ๊บ เกลือได้เกลือดี <laughs> ไม่ออกเลยยังไม่ขยับไปนะครับผมมันมีการันตีให้อยู่ไม่ต้องห่วงแต่การันตีว่าจะหลุดเลทหรือเปล่าอะนะ50 50โอ้โห ใบนี้ก็แตกอีกแล้วครับไม่ออก แล้วก็ไปกันต่อครับที่36นะครับผมเหลือ36ครั้งแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ แม่งไม่ลุ้งเลยไม่ลุ้งเลยโอ้โห โอ้โหพี่แก เอาหนักจัด นี่จะให้การันตีใช่ไหมจริงๆมีการันตีก่อนตู้ออกอยู่แล้วอะแต่ว่า <laughs> ใครมันจะอยากไปการันตีใช่ไหม ออกก่อนได้ไหมอะโอ้โห16ครั้ง รอบที่แล้วก็หลุดเลทนะถ้ารอบนี้หลุดเลทอีกก็คือ มันก็เกินไป โอ้โห โอ้โหไม่ออกเลยเว้ย <laughs> ไม่ออกเลยเว้ยโคตรเหนียวโอเคน่าจะการันตีแน่นอนมาเรียบร้อยนะครับผมการันตีแล้วยังจะหลุดเลทอีกไหมอย่าหลุดเลทเลยนะครับผมตอนนี้มี50 50สีลุ้งนะครับผมไม่ตกใจเพราะว่ามันมีอยู่แล้วออกเป็น2ตัวได้หรือเปล่าล่ะเฮ้ย2ตัวฮึบ แม่งเอ้ย ฮึบแล้วเป็น เทโอเฮ้ยสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ปะช่างโง่ซินดีเฮ้ยใช่ปะใช่แหละนั่นแหละนะครับผมเรียบร้อยครับจบไปแล้วเทโอ สวย ไม่หลุดนะครับผมเอาไงดีวะ 4,000 เพชรเนี่ยมันก็ไม่น่าออกหรอกมั้งแต่ว่ายังไงมันก็สามารถเก็บไปตู้หน้าใช่ไหมล่ะลุ้นดีกว่าเนาะทุกคนลุ้นดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวทางด้านของคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนว่ามันสามารถหาในด่านได้ไหมนะครับผมมันสามารถแบบผสมและออกได้หรือเปล่าโอเคนะครับผมเกลือตามสูตรหมดตูดตามเคย เอาละ 4,000 สุดท้ายพี่แกจะไม่ให้เลยหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันอุ้ยออกเรียบร้อยหลุด rate ไหมหลุด rate ไหมฮึบเทโอมันต้องรักเราหน่อยฮึบมานะครับผมแล้วก็บึ้ม สัญลักษณ์แบบนี้มันโอ้โหเรียบร้อยหลุด rate ไอชิบหาย ไข่วะเนี่ย คริสนะครับผมโอ้ยออกมาทำไมเนี่ย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มีการันตีเขาก็จะเพิ่มเป็นการันตีให้นะผมว่าเอาสัก1ดาวเอ้ยแต่1ดาวมันไม่โอเคว่ะในเกมนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ passive มันทำงานเพิ่มเติมใช่ไหมล่ะปรับแก้ skill ให้แบบมันตัวคูณเยอะๆก็คือไป2ดาวแม่งเอ้ย <laughs> เฮ้ยไม่แน่นะว่าในอนาคตบางทีอาจจะสุ่มออกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ นะครับผมไม่ออกเว้ย <laughs> โอเคถือว่าออกเร็วนะครับผมให้ได้การันตีเอ้ายังเหลืออีกเหรอโอเคยังไม่หมดนี่ว่าเอาล่ะน้องหนูขอออกมาต่อเนื่องได้เลยหรือเปล่านี่แหละนี่แหละมันต้องของดีกดข้ามเลย <laughs> ไอชิบหายสีลุงไม่มาโอเคนะครับผมแล้วก็ยังมีตู้ธรรมดาเดี๋ยวกดให้ดูไหมตู้ธรรมดาก็ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นใครลูดี้ก็รู้สึกว่าพาทีมชิบหายไม่เอาดีกว่าโอเคนะครับผม27ครั้งเดี๋ยวเราจะสุ่มแบบรวดเร็วเลยไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับผมการันตีแรกเนี่ยโอกาสออก7อัศวินหรือไม่ก็อาจจะเป็นออก5ดาวทั่วๆไปก็ลุ้นให้มันออกเป็น7อัศวินกันแล้วกันนะครับผม ปึ๊บใจจริงอยากได้เป็นไอ้นั่นอะคาตานะมันชื่ออะไรนะเอสใช่ไหม เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ <laughs> พูดโมโดนด่าเนี่ยโอเคเลยครับผมเฮ้ยกดไปครับการันตีแล้วได้เป็น7อัศวินเลยไหมจะได้จบๆปึ๊บจงอย่าลืมความตายคือใครเอ่ยโอเคนะครับผมออก7อัศวินนะก็ มันนับการันตีให้ไหม ไม่นับนะครับผมถ้าเกิดว่าออก7อัศวินก็คือไปเริ่มใหม่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อครับ ปึ๊บไม่ออกแม่งเอ้ยไอ้ไม่ย้อยไม่ออกเลยเหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย คนมันดวงดีอย่าหลุด rate ได้ไหม <laughs> ปกติมันได้แล้วมันก็จะหลุด rate เปลวเพลิงแม่งหลุด rate แน่นอนชื่อไม่คุ้นเลยเอ็ดก็ไม่น่าจะใช้เปลวเพลิงเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่หลุดที่แบบว่าได้อยู่เอาแล้วทำไมราเชลเข้ามาวะไม่ใช่สิแสดงว่าถ้าเกิดว่ามันออกจากตู้ rate up แล้วมันก็จะมาเข้าตู้ถาวรใช่ไหม หรือเปล่าวะ <laughs> หรือผมจำไม่ได้เอง เอ้ยถ้าเกิดว่าใครจำได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยก็แล้วกันผมลืมว่ะอันนี้ลืมจริงไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอัศวินกันดีกว่าว่าเราสามารถรวมแล้วก็มีโอกาสได้เทโอไหมนะคิดว่าน่าจะได้แหละตามสไตล์ของเกม Netmarble เขาก็จะยัดมาใส่ในตรงนี้ด้วยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่ง ไหนว่าอัตราการผสมนะครับผมอ่ะ5ดาวมีไหมนี่ไงเทโอ ใช่ไหม อ่ะมาจริงๆด้วยโอเคนะครับผมก็หาได้ตามเดิมนะที่เหลือก็พึ่งดวงอยู่แล้วสำหรับเกมนี้ก็เป็นระบบอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยตอนนี้ก็ผลประกอบการถือว่าดีนะวันนี้ไม่ได้ช้ำใจมากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเทโอจะออกมาแค่ตัวเดียวใจจริงก็คิดว่ามันอาจจะหลุดเลทอยู่แล้วอะ <laughs> ก็ทำใจมาบ้างพอสมควรแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าดวงดีกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม